สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา ขายของกันนิดนึงนะครับ วันนี้มีเครื่องที่ผมทำไว้ใช้เองนะครับ รุ่นนี้ทำไว้นานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกไปใช้งาน ก็เลยจะมาขายต่อในราคาถูกๆนะครับ เผื่อมีคนสนใจ ข้างในก็จะประมาณนี้มีระบบกระตุกนะครับ ปรับไฟต่ำไฟสูง เดี๋ยวจะลองเทสให้ดูนะครับ อันนี้หลอดไฟผมก็ หลอดห้าร้อยวัตต์เหลือแค่หลอดเดียวด้วย มันขาดนะครับ จากที่ซ่อม อ่า ที่ซ่อมหม้อแปลงระบบสวิตชิ่งนะครับ พอเทสแล้วมันขาดเลยนะ ก็เลยเหลือหลอดเดียว ตัวนี้ไฟก็แรงใช้ได้เลยนะครับ ใช้งานได้ประมาณ น้ำเมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ใช้แบต สิบเอ็ด แอมป์ขึ้น ตัวนี้เดี๋ยวผมขายต่อในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ปกติจะ ช่วงนั้นขายอยู่ สองพันห้าร้อย แต่ทุกวันนี้รุ่น สอง แอมป์น้ำลึกกระตุกจะขายอยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะลดราคาเหลือ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับ อันนี้ไม่ได้เน้นน้ำลึกมากนะครับ ช่วงนั้นที่ทำก็คือเน้นจะเน้นกระแสออกกว้างนะครับ ไฟจะออกกว้าง มันก็เลยจะดันโหลดหนักๆไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นน้ำลึก เพราะว่าจะเน้น กระแสออกกว้างๆ ก็ห้าร้อยวัตต์ เดี๋ยวผม วัดไฟให้ดูนะครับว่ามันจะได้ไฟเท่าไหร่ ห้าร้อยวัตต์ได้ไฟหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ทักมาได้มีตัวเดียวนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท สนใจ ทักมาครับ ใครเร็วก็ได้ก่อนนะครับ